สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม MAXGAMING เช่นเคยนะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาป่วนเมืองดีกว่านะครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะฮะก็มีคนอยากให้ผมกลับมาเล่นนะผมก็จะจัดให้นะเอาขวานฟาดคนไปหนึ่งทีนะฮะ ขวานแม่งสุดยอดเลยว่ะ สักสักทีดิเป็นไงโอ้โห โหดเกินอ่ะ เดี๋ยวสักพักดาวจะขึ้นนะทุกคนผมจะป่วนตำรวจครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอใครเลยฮะคิวไปสามตัวแล้วทุกคนโอ้โห เปิดมาก็จัดไปสามเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ย โดนหนึ่งดาวแล้วทุกคน หนึ่งดาวนะครับหนึ่งดาวนะครับ มาลงมา ลงมาลงมาเป็นไง สองดาวแล้วจัดไป นี่เป็นไง โห ชิวๆอะครับ เฮ้ยสามดาวแบบรวดเร็วอะทุกคน เฮ้ยมอไซค์มันสวยจังวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นก่อน ขึ้นยังไงวะผมลืมละโอเคแล้วละเรียบร้อย สักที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 ตายปะวะ เฮ้ย ไม่ตายเว้ย ไม่เป็นไรนะทุกคน โอ้โห มอไซค์แม่งปรับใหม่ปะวะเท่ขึ้นเยอะเลยนะทุกคน สีมันดูแบบเออแฟนซีแฟนซีขึ้นว่ะ มันไม่ใช่สีน้ำเงินอะมันเป็นสีฟ้าฟ้าอ่อนๆอะผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วมึงอะไรกันเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยหลบไปก่อน ผมรู้สึกว่าผมอยากยิงคนแล้วผมเริ่มไม่ไหวกับแม่งแล้ว มึงจะ ยิงอย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยอู้ชนกู มาทุกคนผมพร้อมบวกพร้อมไฟพร้อมไฟโอ้โหตำรวจแถวนี้แม่งเถื่อน แถวนี้แม่งเถื่อนแถวนี้แม่งเถื่อนวะ แถวนี้แม่งเถื่อนมาดิมาดิเฮ้ยตำรวจแม่งบางกันจัดเลยทุกคน ผมนึกว่ามันแบบมันจะเหมือน Gangstar New Orleans ซะอีกอะดูตำรวจดิ โหกากเกิน ไม่ค่อยมีน้ำยาครับตำรวจภาคนี้ ตายกันใหญ่เลยทุกคนโอ้โหแย่งกันตายทุกคน มีอะไรให้หนากว่านี้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หนาจริงอันนี้หนาจริงทุกคน ผมหลบอยู่ข้างหลังมันนะฮะมันจะยิงผมไม่ได้นะฮะ นี่เป็นไง overload ครับเขาเรียกว่า overload มันจะยิงผมไม่ได้แล้วเป็นไงโอ้โหความคิดเราแม่งล้ำเลิศว่ะ เราก็ดักอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็รอมัน ลงมานะฮะถ้ามันไม่ลงผมก็จะ ระเบิดยัดตูดมันเลยนะฮะ เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันเริ่มมันเริ่มจะเล่นแรงกันไปแล้วทุกคน ผมต้องหลบอยู่หลังมันนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงผมนะเป็นไงโอ้โหความคิดกูฉลาดล้ำเลิศทุกคนเป็นไง ทหารก็ยิงผมไม่ได้นะเป็นไง โอ้โหเขาเรียกว่า overload ทุกคน ฝั่งนั้นเดินมาได้ป่าวะเฮ้ยจะสอยกูจะสอยกูเดี๋ยววันเนี้ยผมจะเอาเงินมาลงทุนกับการยิงปืนให้หมดเลยทุกคน เอาคันนี้เอาโอ้เอาตรงนี้ดิทำไมโอ้ทำไมยิงทหารคนนี้ไม่ได้วะเออได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมว่าเราเราต้องเปลี่ยนแผนแล้วหลังมันเข้าหน้ามันมาวะผมว่าเราต้องไปเอาฮอในค่ายทหารทุกคนไป ไปค่ายทหารกันหน่อยดีกว่า ยิงจังเลยรถกูเนี่ย ยิงจังเลยยิงจังเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะระบงระเบิดอะทำอะไรกูไม่ได้หรอกฮัลโหล เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมขออนุญาต ขับรถไป หาฮอนะครับในค่ายทหารก่อนดูที่มันจะมีป่าวะรถทงรถถังอะไรเอาเอามาเหอะโหแล้วกูจะขับวนทำไมวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะทุกคนผมหาทางออกไม่เจอต้องออกทางนี้เปล่าวะผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวออกไปประมาณเนี่ยแม่ง หมดดาวพอดีทุกคนเป็นไงโอ้โห เฮ้ยมีคนแอบยิงหลังวะทุกคน หน้ามีรถใหญ่นะฮะเราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยครับเลี้ยวซ้ายไปเลย นั่นไงค่ายทหารผมเจอละ เป้าหมายใหม่ของเรานะฮะ ค่ายทหารนี่นี่เองฟ้าเป็นไงโอ้โหโฉบเฉี่ยวยังมีสไตล์ทุกคนเป็นไงเฮ้ยโอ้โห เกือบเฉี่ยววะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรายัง เลือดเต็มอยู่เลยนะ <laughs> เลือดไม่ลดแน่นอนครับผมบอกเลยวันนี้เพราะว่าเรามากับพี่เจสันแล้วก็ อุ้ยโอ้โห รถถังมีมีอีกไหมมีสักลำสองลำไหมเฮ้ยนี่ไง มีเครื่องบินอีกสองลำนะฮะมีรถถังหนึ่งคันนะฮะ ไปะรถถังดีกว่า อุ้ยอุ้ยเจ็บ ชิบหายแล้ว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  ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนขึ้นดิขึ้นดิโอ้โหไม่ขึ้นวะ ขึ้นรถขึ้นรถฮัลโหลขึ้นรถ รบกวนขึ้นรถหน่อยครับรบกวนขึ้นรถหน่อยเออ รบกวนขึ้นรถหน่อย ขึ้นรถหน่อย ขึ้นรถหน่อย ขึ้นขึ้นรถหน่อยเป็นไงล่ะ สักคันไหมล่ะ สักคันไหม สักคันไหมล่ะเป็นไง เอาไปอีกดีเป็นไงล่ะเบรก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 แหม จะชนให้ได้เลยจะชนให้ได้เลยเป็นไงโอ้โหค่ายนี้ยังมีแต่ลูกกระจอกว่ะ ผมบอกตรงนะฮะค่ายนี้ยังมีแต่ลูกกระจอกว่ะเป็นไงยืนยิงยืนยิงก็ตายดีครับโอ้โหหายทั้งคันเลยทุกคน อยู่บนรถไม่ลงมายิงละ อยู่บนรถไม่ลงมายิงล่ะฮะฮะฮะห้าวเหรอ ไม่ลงมายิงละอ่ะควันขึ้นละปล่อยให้มันเป็นยถากรรมมันดีกว่านะครับทุกคน ระหว่างนี้นะครับเราก็จัดให้นะฮะไม่เลิกไม่เลิกตามกูก็ไม่เลิกยิงเช่นกันนะฮะโอ้โหเป็นไงค่ายทหารเดี๋ยวนี้เขา เลิกเอาคนมา ลุมเล่นกันแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาไปอยู่ หน้าโรงพยาบาลหมดแล้วครับเฮ้ยไม่ใช่นะฮะโอ้โห โอ้โห เปลี่ยนเวลาพอดีเลย กูเลยอย่างชอบเลยอ่ะ มันจะได้แบบดูดูเวลาดีๆหน่อยนะเพราะว่า ตอนกลางคืนเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นทุกคน แล้วทำไมค่ายทหารไม่มีคนเลยวะ กูถามจริง เดี๋ยวผมลองลงก่อนนะทุกคน ขอลองลงแป๊บนึงนะ โอ้โห มึงลงดีๆไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย กูอยากบวกมานานแล้ว มาดิ มาดิ หนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งแบบกูให้สามหนึ่งเลย เอาเปล่า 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 เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 มันชักไม่มันเกินไปปะเนี่ย เดี๋ยวก่อน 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 ไม่ไม่เฮ้ย มัน ผมว่ามันเกินไปว่ะ ผมว่ามันเกินไป ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูว่ามันเกินไปว่ะ มันเกินไป มันเกินไป กูไปละ <laughs> เฮ้ย แม่งเล่นยากจริง กูถามจริง กูถามจริง เป็นไง ขอ ขอ ขอของ ขอของ drop หน่อย โอเค ได้ชุดเกราะละ ไหนไหนไหน เมื่อกี้มีเยอะ ไปไหนหมดแล้ววะ เมื่อกี้มีเยอะเหรอ ฮะ เยอะเหรอ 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 ห้าเปล่าห้าเปล่า ใจเป้ง ใจเป้ง หลับไม่ตายนะฮะทุกคน หลับ หลับไม่ตาย เดี๋ยวโดนรถเหยียบ ตายแน่นอนนะรอบนี้ อื้อหือ เป็นไง ตายแน่นอนครับ เวลอะไรก็ตายนะ รถเหยียบเวลอะไรก็ตายนะฮะ เบรกเบรก อื้อหือ ยิงเน้นๆนะฮะ เป็นยังไงล่ะ โอ้โห รถถังเรา เลือดยังไม่ลดเลยนะครับ นี่ครับ กาดอย่าตกนะ กาดอย่าตก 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 เฮ้ย รถถังมีแต่คนจริงเหรอ กูถามจริง ค่ายทหารมีแต่คนเหรอวะ กูถามจริง ไม่ต้องยิงครับ ตายก่อน <laughs> ตายก่อนนะครับ ไม่ต้องยิงหรอก เสียเวลานะฮะ โอ้โห เฮ้ย มันมีแต่คนจริงเหรอวะ โอ้โห แล้วรถแม่งบังคับอย่างยากนะ ปุ่มแม่งก็แบบเล็กเหลือเกินนะ กูไม่ค่อยถนัดนะ ผมไม่ค่อยถนัดแล้วนะ มันเล่นค่อนข้างเล่นยากนะฮะ แต่ที่รู้คือไม่มีคนเลยนะฮะทุกคน ดูได้นะนี่ค่ายทหารปลอมมะเนี่ย โอ้โห รถแม่ง โอ้โห control โคตรยากอะทุกคน ผมบอกเลย ไม่มีใครเลยนะฮะทุกคน งั้นผมเอารถไปขายแม่งแล้ว โอ้โห นี่กูติดตั้งกี่ดาววะเนี่ย ห้าดาวนะ แต่กูไม่ไม่เจอรถสักคันเลยนะ รถทหงทหารนี่ไม่มีเลยนะฮะ รู้ รู้สึกว่ามันจะไปอยู่ในมงในเมืองกันหมดเลยนะฮะ ในค่ายนี่ปล่อยร้างเลยนะฮะ มึงขายค่ายเหอะ มึงขายค่ายทหารทิ้งเหอะ ไม่มีประโยชน์เลยทุกคน โอ้โห แป๊บเดียวดาวหายแล้ว อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน เออผมจะบอกว่าช่วงเนี้ยอีเวนต์แก๊งอะฮะ มันก็ เอ้ย เอ้ย คืออะไรวะ ดาวหายเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 คืออะไรวะ คืออะไรวะ เอ้า หายไปเลย น่าจะเป็นเหมือนกับทำให้ดาวหายมั้ง งั้น ถ้าดาวหายแล้ว จัดไปทุกคน จัดไป จัดไปครับ จัดไปทุกคน เป็นไง โอ้โห แตกเฉย ไม่เป็นไรทุกคน ค่ารักษาพยาบาลยังฟรีอยู่ฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะจัดการปวดตรงนี้แหละ อืม เอาปืนนี้ดีกว่า โอ้โห หนึ่งทีก็แตกได้นะทุกคน วิ่งมาต่อยเปล่า ต่อยเปล่า โอ้โห ไม่ได้วิ่งมาต่อย วิ่งหนีหรือเปล่าเนี่ย วิ่งหนีหรือวิ่งมาต่อยอะฮะ โอ้โห ไปกันหมดเลย แตกหมดดิตรงเนี้ย โอ้โห หัวติดเสา หัวติดเสา อันนั้นหัวติดอะไรวะนะ โอ้โห ตายกันเกลี้ยงเลยทุกคน ชีวิตมันจะ ชิวๆนะครับ ผมบอกเลย drop ของแต่ไม่รู้สึกทำไมเหมือนมันไม่ค่อยได้อะไรเลยวะทุกคน เฮ้ย มอไซค์ เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ของใคร กูขโมยแม่งเลย อ๋อ น่าจะเป็นเหมือนมอไซค์ที่แบบว่า พอเราขี่ปุ๊บแม่งก็จะ แม่งก็ติดดาวเลยนะทุกคน ผมเจอกุญแจละ เอางี้ดีกว่า คลิปนี้นะครับ ป่วนเมืองมันจะดูแบบแบเบาะเหมือนเด็กไปนะ งั้นผมจะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมขอเคลียร์ทหารข้างๆก่อน ให้กูพูดให้จบก่อนเถอะ กูขอร้องละ เฮ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คือได้ป่าวะ เฮ้ย รถเท่อยู่นะ เท่อยู่นะ แต่ผมเจอกุญแจว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เท่ว่ะ นี่ไง นี่ไง ผมเจอกุญแจอยู่แถวๆนี้ โอ้โห ลอย ลอย ลอยกันทีเดียวนะครับ ฉันจะพาเธอลอย โอ้โห ลอยกันทีเดียวนะทุกคน ผมเจอกุญแจอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมขอหาวิธีเก็บก่อนนะทุกคน เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยกุญแจเนี่ย เก็บไงวะ เอ้า โอ้โห จะยิงอะไรกันเนี่ย กูเก็บกุญแจ เฮ้ย ลุกสิ เฮ้ย ลุกสิ เฮ้ย ลุกหน่อย ลุกหน่อย โอเค ให้เป็นหน้าที่เป็นงานเป็นการหน่อย เฮ้ย กูถามจริง จะไม่ให้กูข้ามเหรอ ไอ้รั้วแค่นี้ข้ามไม่ได้เหรอ กูถามจริง มึงจะกระเปาะเกินไปหรือเปล่า เอาแล้วกุญแจกูจะเก็บยังไง อ๋อ เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้ว ไอ้พวกนี้ก็ป่วนจังเลย โอ้โห รถกู รถกู ขอขึ้นรถหน่อย ขอขึ้นรถหน่อย ขอขึ้นรถหน่อยนะจ๊ะ ไปละ มันคืออะไรอ่ะ สีชมพูชมพูอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูในแมปสักครู่นะทุกคน งั้นเดี๋ยวผมจะมาตามหากุญแจละกันนะครับ เอาไปทำอย่างอื่นได้นะ มา ชิวๆนะฮะวันนี้ โอ้โห มีสาวนอนอยู่หน้ารถด้วยไปไหนแล้ววะ นั่งอยู่ข้างๆแล้ว ก็ เอ้ย ตรงนี้ผมขอดูตรงนี้ว่าตรงนี้มันอัปเดตอะไรมาใหม่วะ ผมไม่เคยรู้เลย อันนี้คืออะไรอ่ะ ดูโฆษณานะ มันจะซ่อนตัวให้ แล้วดาวมันจะเหลือศูนย์นะครับ โอ้โห แต่มันไม่เร้าใจอะทุกคน ผมจะ ขับซิ่งๆพังๆอะไรแบบนี้เลยนะทุกคน ไหนๆมันมาแบบรถแรงนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรด้วย เฮ้ย แต่รถคันนี้แม่งเท่ว่ะ อยากได้ไปเซฟเลยอะ เสียดายมาก โห ตรงนี้ก็มีให้เก็บโคตรเสียดายเลย แต่ว่าต้องดูโฆษณา ผมขี้เกียจดูอะ เสียเวลามากเลย Gameloft แม่งก็ทำอะไรแบบ หวังแต่ตังค์นะฮะทุกคน โห กูไปก็ได้ กูไม่ดูโฆษณาหรอก มึงได้ตังค์นะ แต่กูหงุดหงิดกูไม่เอาด้วย มันต้องสองฝ่าย win-win นะทุกคน เวลาเล่นเกมอ่ะ ก็แบบว่าผมโอเคที่แบบว่า ได้ลดดาวอะไรอย่างงี้นะครับ แล้ว Gameloft ก็ต้อง win-win ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าให้ผมหงุดหงิดนะครับ เพราะว่าเสียเวลาในการเล่นเกมนะฮะ อุ้ย อือหือ เฮ้ย เฮ้ย หน้ารถแม่งแบบโคตรดีอะทุกคน คือเป็นแบบเชิงทำให้แบบลอยอะเดี๋ยวดูนะ โอ้โห เป็นไง แม่ง อย่างเท่อะทุกคน มึงจะยิงรถกูอีกนานไหมกูถามจริง กูถามจริง เลิกชนกูเหอะ กูขอร้องละ โอ้โห เอาให้ได้เลย เฮ้ย คันนี้ก็เท่ว่ะทุกคน เฮ้ย มันอัปเดตอะไรวะ อัปเดตอะไรอ่ะ เหมือนมันอัปเดตใหม่แล้วมันแบบ น่า โอ้โห น่าเล่นว่ะ น่า น่าเล่นจริงนะเนี่ยทุกคน ผมว่าเราต้องกลับมาเล่นแล้วว่ะ แต่ระหว่างนี้นะทุกคน ผมขอหากุญแจก่อน ผมยังไม่สามารถเจอกุญแจได้เลยนะ ไม่รู้กุญแจอยู่ตรงไหนนะ โอ้โห แม่ง หาสองที่ก็หมดเวลานะทุกคน ผมบอกเลย เดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆขับหานะฮะ กุญแจอยู่ไหนวะ กุญแจอยู่ไหน กุญแจไม่น่าอยู่ข้างนอกหรอมั้ง น่าจะอยู่ข้างในในเนี้ยนั่นแหละ แต่ผมหาไม่เจอเองนะ ผมขับไปเลย ขับขึ้นไปเลย ขึ้นได้เปล่าวะ อื้อหือ โคตรพยายามเลยกู กูโคตรพยายามเลย โอ้โห ให้ฮอมันยิงไป กูหากุญแจก่อน กุญแจอยู่ไหนวะ โอ้โห กุญแจกูไปไหนวะเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีกุญแจนะทุกคน กูก็ซ่อมรถของกูไปเรื่อยๆอ่ะ มึงก็ยิงไปเถอะอ่ะ เอาที่ เอาที่มึงสบายใจเลย อ่ะ เอาที่มึงสบายใจ อ่ะ มึงขับไปก่อนนะ <laughs> เอาที่มึงสบายใจ แล้วกุญแจกูไปไหนวะเนี่ย กูถามจริง กูไปละ กูไปก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ผมหากุญแจไม่เจอว่ะ ผมว่ามันต้องอยู่แถวไหนสักที่นึงอะ ชนจังเลย อ่ะ ไปเลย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  ขยันชนชิบหายทุกคน อยู่ข้างนอกเหรอวะ เดี๋ยวผมลองขับรอบข้างๆรอบๆก่อน ฟ้าบ อยู่ตรงนี้ไหม ใน ในกล่องนั้นมีไหมวะ ไม่น่ามีหรอก โอ้โห มันเกิน มันเลยแล้วทุกคน หรือว่ามันอยู่ข้างบนนี่วะ เดี๋ยวผมลองขึ้นเดินขึ้นไปดูก่อน ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนนี้แหละ หรือเปล่าวะ เนี่ย น่าจะอยู่ข้างบนนี้แหละ เดี๋ยวผมลองเดินขึ้นไปดูก่อน มันชอบแบบทำอะไรแบบแปลกๆอะเกมเนี้ย เนี่ยมันมีทางเดินขึ้นไปนะทุกคน ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนนี้แหละ เกมแม่งก็แบบโอ้โหทำให้แบบเวอร์เกิน อยู่แต่ข้างบนเลย กูจะเดินถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย ผมจะบอกเลยนะว่า พอผมเดินถึงปุ๊บ กูตาย วันนี้นี่ผมแบบเอาเลือดเอาเนื้อมาเต็มที่นะ ผมบอกเลย เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย เติมเต็มแบบ โอ้โห ฟูอ่ะ นี่ไงเป็นไงกุญแจ โอ้โห เดี๋ยว ไอ้ชิบหายทางแค่นี้มึงเดินข้ามไม่ได้เหรอ กูถามจริง กูถามจริง โอ้โห ระบบเกมถ้ามึงห่วยขนาดนี้นะมึงเลิกทำเฮ้ย Gameloft กูขอร้องละกูขอร้องเลยตรงๆจากใจเลยมึงแค่นี้มึงข้ามไม่ได้มึงไปตายเถอะโอ้โห คนส้นตีนอะไรวะเดินข้ามแค่ทางที่มันแบบสูงขึ้นมานิดเดียวอะ เดินข้ามไม่ได้ กูโดดลงได้ไหมวะตรงนั้นขอโดดลงได้ป่าวะขี้เกียจเดินไปแล้วอะโหทหารเพียบเลยวะทุกคน ลงได้ป่าวะ อู้โหเกือบตายทุกคน แต่แต่กูคิดว่ากูไปละ ผมว่าผมควรจะไปดีกว่า เป็นไง ลงมาก็เจอรถหรูเลยครับทุกคนเป็นไงโหมีสาวเกาะด้วย ไปดูที่อื่นดีกว่าทุกคนเฮ้ยมีนายโตด้วยอะทุกคน เฮ้ยแม่งแรงขึ้นว่ะโคตรเท่อะ เฮ้ยน่าเล่นน่าน่าน่าเล่นอยู่นะเกมเนี้ยผมบอกเลย แต่เดี๋ยวผมขอหากุญแจอีกดอกหนึ่งก่อนแล้วกันนะโอ้โหอยู่โคตรไกลทุกคน แต่เพื่อคนดูนะฮะ ผมก็จะไม่ยอมแพ้นะครับทุกคน ไป ขอเป็นดอกสุดท้ายแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะฮะก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการหากุญแจแล้วกันเนาะ แบบการหากุญแจโอ้โห โอ้ยเอ้ยโอ้โหเชี่ยแบบโห barrier ใครวะ มึงกั้นขนาดนี้นะ มึงกั้นแบบโคตรกวนตีนเลยดูดิดูแม่งกั้นดิโอ้โหโคตรกวนตีนเลย ชื่อคลิปนะครับผมก็ขอตั้งเป็นการหากุญแจกับหญิงสาวสวยๆดีกว่านะครับผมโอ้โห นานๆจะมีสาวมาอยู่รถทีนะทุกคนเป็นไง ควันขึ้นอีกแล้วแม่งเฮ้ยยิงจังเลย ยิงจังเลยโอ้โหไปก็ได้วะ อีกที่หนึ่งผมว่าต้องหาเจอแน่นอนกุญแจ ชิบชิบหายแล้วเลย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  โอ้โห มึงยิงกูถามจริงมึงมีเรดาร์ปะเนี่ยแม่งโดนกูทุกนัดเลยอะ หนา เป็นไงโอ้โหสาวนอนหน้ารถด้วย ตึงตึงเลยครับผมบอกเลย น่าจะหนีพ้นแล้วแหละถ้ากูไม่เจอตำรวจทางขึ้นอีกนะกูเริ่มหมั่นไส้ละเดี๋ยวกูจอดรอเลย ดูนี่มันจะมาอีกไหมโอ้โหแม่งมาวะขยันตามตัวชิบหายเลยทุกคน กูไปก็ได้วะเอามึงยิงกันไปเลย โชคดีของตำรวจนะแต่โชคร้ายของกูเนี่ย มาทุกคนผมเจอผมเจอเหมืองละ กุญแจน่าจะอยู่ตรงเหมืองนั่นแหละ แต่ผมผมเหมือนผมเห็น เหมือนผมเห็นกุญแจนะใช่ใช่กุญแจป่าวะเดี๋ยวผมขอลง ขอลงไปดูใกล้ๆก่อน โอ้ทำไมรถมันขับยากจังวะ โอ้โหขยันอุ้ย ตกเลยชิบหายเกือบพัง เกือบพังอะดิ นั่นไง ผมเห็นสีไฟตรงนั้นอะ เหมือนเหมือนมันเป็นกุญแจไงไม่รู้อะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตขับไปดูก่อนนะเห็นปะเห็นปะข้างบนอะข้างบนอะ เดี๋ยวมันมีทางขึ้นป่าวะหรือว่ามันมีทางขึ้นวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมว่ามันต้องมีทางขึ้นวะ ผมจะไม่เดินผมจะไม่เดินขึ้นนะผมบอกเลยผมจะเอารถเนี่ยนะขับขึ้นไปเลยนะโอ้มึงขับตามกูไม่เลิกเลยเนาะโอ้โหลงก็ลงตามกูอะไรของมึงกันวะเนี่ย เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนมันมีทางขึ้นอยู่นะฮะทุกคน แต่คลิปไม่ได้ยาวเกินไปนะคลิปนี้ผมขอแบบหากุญแจโชว์ไปก่อนนะฮะแล้วก็ป่วนเมืองเล็กๆน้อยๆนะฮะทุกคน โอเคทางขึ้นอยู่นี่ทางขึ้นอยู่นี่ทางขึ้นอยู่นี่ กูเจอทางขึ้นละขึ้นได้ป่าวะนี่นี่นี่ขึ้นได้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  ใช่ตรงนี้ป่าวะ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ อีกอันนึง ใช่ป่าวะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนผมผมมึนได้ไงได้ไงได้ไง ทางนี้แหละทางนี้แหละทำไมโอ้โหมึงอะไรกันเนี่ยมึงทำไมมึงตามตื้อกูไม่เลิกเลยว่ากูถามจริง กูไปละอ่ะมึงมึงอยู่กันไปเลยอ่ะกูไปละมึงขึ้นได้มึงขึ้นมาเลย ขึ้นได้ป่าวะขึ้นได้ป่าวะโอ้โหไอพวกโง่ ไอเจ้าโง่เจ้าเซอร์โอ้โหแค่นี้ขึ้นไม่ได้อะไรวะกูลงมารับใหม่กันนะอ่ะมึงขึ้นมามึงขึ้นกันมาเลยโอ้โห ไม่มีใครคิดขึ้นมาเลยนะทุกคนโอ้โหทุกคนแม่งขับแบบ กากอะผมบอกเลยอ่าเป็นไงเจอกุญแจโอ้ชิบหายเข้าไม่ได้ ซ่อมรถก่อนเดี๋ยวตาย ซ่อมรถก่อนเดี๋ยวตาย เข้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเข้าได้เว้ย โอ้โหเป็นไง เอาไปใช้ในชื่อกระชอนนะฮะอีเวนต์ชื่อกระชอนนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่า อีเวนต์เนี้ยมันทำอะไรได้บ้างนะฮะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าอีเวนต์เนี้ยทำอะไรได้บ้างนะทุกคนผมให้ดู map ก่อนนะคือตอนเนี้ยผมหากุญแจครบหมดแล้วนะฮะ ไม่มีกุญแจให้หาแล้วนะอาจจะต้องรอวันอื่นนะทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะไปขายรถละกันนะฮะเพื่อเป็น เสริมดวงชีวิตนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันขายรถได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าโอเค มา มาทุกคนผมพร้อมไปขายรถละแต่ผมรู้สึกว่าทำไมมันมีอะไรมิสซงมิสไซอะไรตามตูดกูอยู่ตลอดเวลาเลยวะเนี่ย ชิบหายชิบหายชิบหายแล้วมึงคิดว่ามึงขับตามทันใช่ไหมอ่ะมึงตามมาเลยอ่ะมึงเร็วอ่ะมึงขับไปเลย เลยขับไปเลยขับไปเลยจ้าขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลยอือหืออย่าเฉี่ยวผมเนี่ยเป็นไงห้าดาวแต่แม่งแบบโหกากที่หายผมบอกเลยเกมเนี้ย เอ ไอ โง่นะผมบอกเลยโห ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยไม่น่าเกิดเป็น เอฟ บี ไอ อ่ะจริงๆโหเป็นไงโอ้โหยิงยับเลย ยิงยับเลยรถกูจะพังอีกแล้วเนี่ยไปละบ๊ายบาย ลาก่อนทุกคน ผมจะเอารถไปขายละ แม่งเอา barrier มากั้นอีกอะแต่หารู้ไหมนะรถกูแม่งออฟโรดได้นะ <laughs> อย่างกากเลยพวกกระจอก โอ้ยชิบหายโอ้รถร่วงโอ้โหจบเลยอะไรวะเนี่ยรถร่วงทุกคน รถร่วงโอ้โหอะไรวะ คือไม่ได้แล้วทุกคนผมว่าผมต้องรอตรงนี้แหละ โอ้โหตายแล้วกูเรียบร้อยกูคงไปไหนไม่ได้ละโอ้โหตาย ยับเลยกูขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้โอ้โหอะไรวะก็เดี๋ยวรถไปขายหน่อยโอ้โห จุดไคลแม็กกู จุดไคลแม็กเกมกูเฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วทุกคนโอ้โหตายชิบหาย โอเคครับทุกคนก็ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ไว้ต่อกับคลิปหน้าแล้วกันนะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกนะครับ หรือว่าจะให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ Gangstar Vegas ก็บอกกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปแล้วผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ